สาม
กูว่าแล้วมึงอย่าเอาเมียแซงมึงนี่
บ่ได้เอา
สบายดีสบายดีเพิ่งอากอยเนาะมื้อนี้เช้าอลิตากับเอ้ยข้าวมาย่ามเนาะทุกคนซื้อแหนมเนืองแล้วก็ซีนดาดซื้อหลายๆอย่างเนาะเพิ่นมาแบบบ่ได้บอกเนาะเฮาก็บ่ได้เตรียมหยังเฮาต้องขอโทษเด้อจังได๋ว่าอากอย เขาไปเยี่ยมบ้านทำไมไม่ซื้ออะไรเลย
เอาซื้อมาเบิดละ
ย้อนว่าเฮาบ่ฮู้เฮาก็ไปเล่นอยู่นอกพุ่นเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องคำแสงบ้านนาเด้อ
ไปเล่นใกล้ช่วงวันสงกรานต์
ไป เจ๊ขาวเซโน
นี่มาครั้งแรกเนาะ
มาครั้งแรก
นี่
มาครั้งแรกก็เงียบเหงาเด้อเจ
ดีด่ะ
ดี
อยู่อยู่เฮือนข่อยเสียงรถปุ๊ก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 
เอ๊ะ
เนาะ
มานี่มันสงบหลายกลางกันแบบ
ต่างกันเนาะ
อืม
คนละอันแนวเลยแหละ
แม่นๆยามนอนยามนั้น
เพิ่นไปเจอเฮาอยู่พระลานเนาะเฮาไปนั่งเล่นกับน้องชาย
คนที่เคยอยู่เงียบก็อยากไปอยู่บอนที่แบบอึกกระทึกคนอยู่อึกกระทึกอยากมาอยู่บอนเงียบเนาะ
ถ้ามักแบบนี้แล้วมันเงียบดี
แม่นบ่
แม่อยู่เฮือนโอ้เสียงรถแบบอยากให้บางเทื่ออยากขึ้น
โอ้ย เจ้าอยู่ยัง
อืม
อยาก
บ่ได้
อยากไปถีบรถถล่มมันนะ
คือกัน
เน็ตบ่ดีเจ้าถ้าเบิ่ง
ยามเช้าเออๆเสียแต่อย่างเดียว
บ่มันมันเข้ากับไปบอลทันเน่มันบอลนี่
เขาเบิ่งดูนี่
ล่างแล้ว
หึ
ได้บ่
ได้ ได้อยู่ขึ้นเลยทำได้กีดหนึ่งก็ถือว่าได้มา
โอ้ยอะไรตามมาเฮ็ดหยังน้อให้กินนี่เนาะ
มาให้กิน
อืม
มีแต่อยากหายทุกคนเลยจะเป็นหยังเห็นหน้าก็เลยก็มีแต่อยากหาย
พอเรา
ทั้งๆที่ข่อยก็บ่ได้เว้าหยัง
เราแพงเจ้า
บ่แพงก็อย่าแพงกันก็อย่าคันเป็นบัดนี้คันหายกันน่ะ
ยังไม่ได้กินข้าว
เครียดให้กัน
คันแพงกันก็คือว่าอันนี้
เครียดให้กันดุนี่ลูกดกเขาเอิ้นน่ะ
แม่น
กูบ่เอาดอกกูคิดไปแหละ
เอาคำแซงกับน้อง
คนหา คนหายังสิบ่เอาลูก
เออเอาเมียเอาลูก
กูเนี่ย
เออบ่มีดอก
รู้
บักอาก้อย
ไผสิสืบไผสิสืบทอดตระกูลอาก้อยอะ
ตายาเอ้ย
ตระกูลตระกูลออกอยนี่ดับ
อืม ตัวสิให้มันสุดสุดอยู่ที่โตผู้เดียวบ่ได้
ให้สุดแต่กูซะ
อืม
บ่เอาเอง
พอเป็นผู้สุดท้าย
บัดเพิ่นอนากรเพิ่นสิเอาเองดอกเห็นเห็นผู้นั้นอุ้ม
บ่เชื่อบ่
อืมแม่น
ลูกอันนี้อุ้มลูกเพิ่นก็สิคิดเองเพิ่น
แม่นอยู่ตอนนี้ยังบ่
ตอนนี้เพิ่นยังอยากอันนั้นอยู่
เออ ยังบ่ทันได้พร้อมนะบัดฮอดมื้อมันว้าย
กูน่าสิเอาแต่ดน
อีหลา อีหลามาหาพ่อมา
เห็นอุ้มลูกเท่า
เจ้าเสือเฮา
มาพ่อ พ่อแพงมุได้มา
สิท่าเบิ่งเนาะแต่
เฮ้ยรู้แล้วมั้ง
เออข้อยดมฮอดตีนฮอดมือฮอดมุพู้น
อืมดมหอดโมะแล้วแหละ
ลมหดก้นหมดละ
อืม บัดมีแล้วฮะ
บ่มีดอก
โอ้ยให้เจออนากรเห็นคอยเห็นหลายคนเลยแบบนี้ฮะ
ขนาดลูกหลานเราลูกหลานน้อยน้อยเรารักยังรักปานนั้นก็ญ้อน
บ่เอาลูกบ่เอาลูกบ่ได้ลูกมาแพงห่วงก็ห่วง
สิเป็นลูกเราเองหั้นนะ
หักลูกก็คือหักธรรมดา
เราบ่เอาเราเอาเองก็ได้
เอาโลดเอาว่าเนาะว่าแห
เห็นแล้วนะจริงจังขนาด
ขนาดตัวเองก็ยังสิบรอดอะขนาดตัวเองยังเจอขนาดนี้ถ้าลูกกูจะไม่ขนาดไหน
ก็คือคือ
เราสิเอาผู้ชายหรือผู้หญิง
บ่เอา
ฟ้าแฝดโลดอาริต้าฟ้าแฝดปะ
บ่มีเสื้อบ่มีเสื้อ ไม่มี
อันนี้
เขาเอิ้นว่า
เสื้อค่ะ
คันบ่เป็นกระเทยเนี่ยจะเอาลูกอยู่ได้ครับเป็นกระเทย
เขาเอิ้นเขาเขาเอิ้นว่า คนบ่มีน้ำยาเขาว่า
คันบ่มีลูกเหรอ
กูบ่
อืม
เอากูบ่เอาเลยเห็นได้จ้ะ
เขาจะว่ามึงได้หะเวลาคนอันเขาเบิ่งเนี่ยมึงก็เป็นคนสาธารณะเนาะเขาจะว่าอาอากอยบ่มีน้ำยา
เอาก้อยคือบ่เอาลูกกันเถื่อวะ
ไม่มีน้ำยา
สิบ่มีน้ำยาบ่จัก
เฮ็ดหน้าเขาก็ถาม
แม่นอยู่โตบ่อยากได้แต่คนอื่นเขาแนม
มื้อใดสิเอาลูกก็บ่อยากเอา
ขนาดเมียยังบ่ได้เลยทุกคนสิว่าสิเอาลูกยังบ่ได้เมียเดี๋ยวนี้หั่น
เมียก็ยังบ่ได้เอา
ได้แล้ว
เมียก็ยังบ่อยากเอาซะนะเพิ่น
นั่งนั่งนั่งแม่
แม่
นั่งเฮ้ย
ลูกเจ้าว่าสิบ่เอาเมียแล้วก็บ่เอาลูกสิมีแต่แฟนไปตลอดเพิ่นว่า
ชุดแล้วแต่ชุดแล้ว
แม่ตอบดีๆเอง
ชุดแหละแต่หัว
แม่นบ่
ชุดแต่เอาแต่เฮาเพราะว่าเฮาเป็นคน
ชุดแล้วแต่ชุดแล้วแม่
กำหนดนะ
กำหนด
ละว่า
แม่
เฮาเป็นคนกำหนดเอง
อืมก็ตอบ
กำหนดเอง แต่แบบคำตอบเราอยากคือแบบแรงๆอะจริงแล้วแล้วแต่ชิเจ้าหั่นแหละ
บ่ได้เนาะ แบบนี้ได้
มีก็ได้บ่มีก็ได้
แม่แล้วว่าแข็งนะ
เอ้ยแบบนั้นเลย
บ่
อืม
แม่แม่บ้านแม่และคนหมดบ้านนี่ว่าแข็งนะ
นั่งโลด
โอ้บ่ซ้ำคนปากเซดอก
บ่ บ่จำคนคนปักเซ่บอกแกงสบ
คนปากเซบ่โปก
โอ้ยม่วนได้
มีแต่สิลายบ่มันแล้วแต่เสียงมันสิเว้า
คนสาละวันพู้นแข่ง
บ่เออ
เนาะ
ปากซีเขาสิว่าแบบ
ปักเซ่ไปสิ
เขาอ่อน
ควาย
ลาย
ได้
ลำควายลอนอิหยังนี่มันมันอยากออกอันนั้น
เออคนลำคนรอนเต้น
แม่
แหน่แม่น
ผมห้องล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 งแบบนี้
สาละวันพู้นแบบโป๊ะๆเลย
อันนี้ในบ้านนี่จะ
อะฮัมบอกว่าเลี้ยงควาย
เอาแก้หน่อย
เล่ากระจ้าคากระเทินนะนะลูก
เราก็จะขาเธอ
เออ
อีแม่บ่ได้เป็นขาดิ
จะโดยจะโดยแต่ว่าขากระเทิน
บ่แม่
จะโดย
เจ้าบ่ได้บ่ได้มีเสื้อสายขาดิ
บ่
เล่าวเทิงเล่าวเทิง
อืม เออลาวเทิงลาวเทิง
เล่าเทิง
อีแม่เราเว้าเมื่อกี้นี้
เหมือนพวกในเมือง
อีแม่เราเว้าอีหยังก่อน
เล่ากระจ้าคากระเทินคันสิเป็นลาวเออ
ลาวกะจ้าลาวกะเสียบ
เออ
คันว่าสิเว้าลาว
คดีกัน
ปานกลางสินะ
ว่าปากจังกันเออปานกลาง
อืม
คันสิเว้าว่าความลาวลงลาวเทิงก็บ่ได้บ่ได้
เพราะว่าหลายคนเข้าใจว่าไอ้เพิงนี่เป็นลาวเทิง
เออแม่
ผู้เราหลุมได้แซง
เราลุ่มได้หลายคนว่าเป็นลาวเทิงพูนเมียเออดอนว่าเป็นลาวเทิง
เออ
แต่แท้เจดอนผู้อยู่ละเวน
เจดอนเป็นลาวเทิง
ภาษาละเวน
คาราเวตลาว
เมีย
เจ
เทิง
บุบิก
เจดอน
ที่ด้านลาวเทิงสบ
โอ้
แม่น
ภาษาละเวนก็ได้เบิด
บ่
เออ
อยู่เป็นน้ำอยู่ติดบ่หรือว่าเป็นน้ำชนเผ่าไก่บ่
อืมชน ชนเผ่าละเวน
มันอยู่พุ่นกับเราเทิงคือจะเอาแกมันสองต่อ
เสียบแม่
แค่อันเดียวก็พอแล้ว
เสียบเป็นอยู่
นี่เอากัน
มันสิเต็มสบ
เออลืม
เอาว่าจะก้มมึงยัง
เฮ็ดจุ่มลุมอยู่เฮ็ดจุ่มลุมอยู่อ่ะ
เป็นไงเงียบเหงาบ่ลูกหลานบ่ได้มาหา
นี่อะไรเนาะ
อ้าว ได้แล้ว
คิดฮอดลูกชายเจ้าอยู่บ่
คิดฮอดนั่นแหละคันว่ามาหาแม่ปะว่าจักจักได้แม่หนามีแต่อยากหายให้แม่เป็นห่วงอยากเว้าก็เว้าบ่ได้อยากบอกก็บอกบ่ถูก
ซื้อเสื้อให้เราหายได้เลยจ้ะ
บ่ว่า
เอายางมันเนี่ย
อืมมันหาย
เครื่องบ่งาม
เอาบ่งามบ่
บ่ถูกใจ
เออเอายาง
อ่ะบ่แม่นบ่งาม
เขาเสียใจได้นี่
แบบนี้ก็อยากซื้ออ๊ะกุ้ยกูสิเว้าอีกเด้อ
ใส่เฮาเบิ่งเด้อเฮาบ่เห็นจะใส่สีขาวจักเทื่อ
บ่สีขาวแล้วมันเป็นคอย่องหนนะเจคือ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 แบบเนาะคือคนว่า
เป็นหยังไงมันเป็นโบอยู่เป็นย่ออยู่
แต่ว่าข้าเจ้ายังน้อยยังหนุ่มช้าเออแม่
บ่คือ ยังบ่เหมาะกับผู้เฒ่าบ่เสีย
เออแม่
เขายังบ่อยากให้เจ้าเฒ่าเด้อเสีย
เออยังบ่ทันฮอด
ใส่ได้
ใส่หัดอกแล้วนะแม่เอ้ย
ใส่เสื้อหัดเออ
หุ้ย
อื้อปีใหม่นี่
สิเว้าอีกเด้อ
บ่แม่นว่าโก้ย
ไม่ใช่
พ่อคิด
ใส่สาย
ยาง
พันเอาให้แม่ว่าชี้นอสาแม่ว่าว่า
เดี่ยว
ยาง
ชีก็ไหวใช่แหละ
หนักเลยตัวนี้มัน
คิดว่า
ไป
ขาดเลย
จักสิติยังเจ้าบ่อยากนุ่งเจ้าก็ให้
ไปซื้อเอาเองเนาะ
เออเอ
เขานุ่งเขาบอก
อ
ไปซื้อเอาเองเนาะอยู่ตรงเห็นเนาะ
เจ้าเป็นคนติเป็นแม่เอ่ยเขาซื้อมาให้อะเดียวนาที
ไป
ม่อน
ดีใจลูกหลานซื้อมาให้
มอนก็ได้เลย
นาทีโอ้เจ้าคือรู้จักแต่เนาะแบบนี้เขาก็ยังสิว่านี่อ้าว
ยังมา
อ๋อ
อุ้ย
อากุย
ซื้อมาหยัง
อากุย
อ่ะ
สไตล์สไตล์อีเมจเด้อแบบนั้น
สิว่าอาไก่ก็ว่าเนาะ
แม่ว่าว่าชื่อเสือเพียงผัดว่าชื่อแบบนี้
อ่ะ มันสิรุดแบบนี้ หาไปได้
สีขาวแล้วก็มียองพี่อึกแม่ผัดหอมหอมๆคนผัดคนเทาแคนกับพัดพี่
ใส่ไปซะ
เออ ก็เลยแต่ว่ามันบ่ถึง
อะไรไปซื้อเอาเองเนาะอยู่ตรงเห็นเนาะมื้อนั้นเนาะ
เออ
สิพาไปย่างเลาะซื้อเอาเองเด้อยังถึกใจเด้อ
ไปได้ไปได้ไปได้
ชื่อเองชื่อเองก็ชื่อ
ซื้อเอง เขาสิพาเลาะเนาะวันที่สิบสาม
สิบจะได้
สิบสาม
สิบสามกับมืออื่น
มือฮือ
มือฮือมือฮือ
อยู่ไปจ้ะ โหเราว่าสิพาไปกินข้าวอยู่บ้านสวนทั้งขอทั้งแม่
มื้อฮื้อจังไปเนาะ
บ่
แม่น
มื้อฮื้อจังไปโรงเรียนเนาะ
บ่ฮู้ยังบ่ฮู้
เอาวะ
คันบอกแล้วก็บอกเล่าลวงหน้ารถเนาะ
โดย บอกไว้เลยวันที่สิบสามให้ไอ้เผิงพาไป
เพราะว่าเราสิได้ว่าเออจังซั่นจังซี่คันว่าว่าให้ไปแล้วก็ให้ไปลังเทื่อว่าเราอยากเราก็ไปได้อยู่ดอก
ต้องไปนะ
นางได้อยู่ดอกอืม
บ่ไปบ่ได้เด้อ
นางได้อยู่บ่คือแต่เก่า
มื้อฮื้อจังไปเนาะ มื้อฮื้อสิพาไปแล้ว
เออพาไปก็พาไปแม่ก็ได้กะเตรียมได้เนาะ
โอเค โดย
สั่งเฮ็ดสิก็เออ บ่ได้บอกคืออันนี้แหละจักลูกมาจักบ่มาโทร
ก็บ่ได้บอกว่าบางทีบ่ได้มาพุ่นอะ
นี่ก็บ่ได้เว้า
เฮาก็กินเบียร์อยู่พุ่น
ฮะ
อ่ะ
พักว่าเจ็บขาวลูกเอ
เขาโทรหาแม่เจ้าบ่ได้เขาโทรหา
้ ย
อ่ะ
แล้วบ่ได้มีไผหาบ
ปึ๊บ
พังไหนกว่าอืม
ย่าน่ะมาฮอดเลยเอ้า
มาหอดแล้วมาหอดแล้ว
ขอบใจขอบใจลูกมาถ้าแม่กินแม่ก็บ่ได้กินจักเฮิงเลยได้
บอก
แต่ลูกจากไปอยู่ทาง
ลูกใต้เนาะ
แต่ลูกจากไป แต่ลูกจากไปอยู่ทางคน
ลูกจากไปอยู่ปากเซ
ลูกไปอยู่ปากเซ
ลูกไปอยู่ปัดเซยลูกจาก
ปากเซ
อีแม่กะ
ลูกใต้อยู่บ่
ลูกจากไปอยู่ปากเซ
คำนี้
เลยว่าลูกจากไปอยู่ปากเซ
แม่เลาก็
ไม่ใช่กลางอ่ะ
เลาเขินเลาอะเลาเขินล่ะ
เออ
เราใส่คำศัพท์บ่เก่ง เราบ่ค่อยลงกับไผ
แม่นแหละ ว่ารูปๆแล้วรีบได้ว่าก็อยากโต๊ะๆแล้วได้เดียวนี่
ทั้งที่จริงอ่ะใช่แม่
นี่
เออ
โอ้ทางที่
เอามาใส่ลงกันเนาะ
ว่าแนวหนึ่งตั้มแนวหนึ่งได้คำแซงเอ้ย
ใส่ใส่
อย่าถือชาแม่ได้ลูกเอ้ย
เว้าโลดนะแม่เอ้ย
ไปสิถือสาเจ้าเด้
ถือเลยนะแม่แม่
ถือชาว่าแม่คำแซงคำแซงคือสิบ่ได้ว่าคือสำนีเบิ่งเอา
กู
ยังกลัวดีบ่
แฮ่งเว้าบ่ได้หยุดบ่ได้มีช่องทางให้เราเว้าเลย
อะถ้าเอาหั่น
แม่เราแฮ่งเต็กแหล้ว
โอ้ยไผก็สิเป็นคือกันบ่แหละแม่เอ้ยเฮาเฒ่าไปเฮาแฮ่งสิกหัวใจไปจ้ะ
บ่ เอาละ
แม่โตอายุได้ปีก่อน
หกสิบบ่
อ่ะตัวนี้
หกสิบเอ็ด
อันนี้หันแม่นี่ว่าไป
อีแม่เท่าไหร่ล่ะแม่
หกหกสิบหกสิบเจ็ด
อืมอีแม่ประมาณหกสิบเอ็ดหกสิบสองนี่แหละ
อ่า
ไม่ใช่เขาบ่ได้เอาน้ำมันให้
ก็ค่อยแหละเท่ากว่าแก่
แม่นบ่วะ
เอ้า
กว่า
แกจะพยังสาวอยู่
อันใด
เจ้าจอยเนี่ย
โอ้ยจ้าทุลูกเอ้ยคะแนนเป็นดังนะ
อืม
มามามานี่
ให้บ่อยากเฒ่านี่ให้
งั้นเอามากิน
มาเคยเอา
อยู่ๆกับลูก
ยับเข้ากันนี่มันบ่เห็นน่ะยับสิใกล้ๆ
จานหลังไหม
เอาออกซะตามบ่ใส่
กัน เออ
อันนี้อันเด้อ
เจ๊ข้าวยับเข้ามันสิได้
เอาเจ้า
ไว้
เจ้าเจ้ามาดีกว่าลูก
มุมกล้องมันบ่ มุมกล้องมันบ่บ่อันนั้น
เจ้าเจ้าลูก
เขา เขาบ่ได้เอามาเผ็ดกระเทียมให้เนาะ
บ่ว่าเขาบ่ให้
อืม
อุ้ยตายแล้ว
ไม่มีจ้ะ
นี่เป็นแบบแบบอยู่นะ
อยู่นำธงอันนี้พี่บ่จัก
เด้
เอาว่ะ
เห็นอยู่
เบิ้ง
เห็นอยู่คือเห็นอยู่
แม่นบ่นี่ค่ะ
นี่เด้นี่
อีแตวนั่งลง
เพราะว่า เพราะว่าเป็นคนกำกับกับเขาเองอะนะว่า
นั่งลงนั่งลง
ต้องมีพก
อ่ะอย่าลืมนะ อย่าลืมนะบอกว่า
เออ
ท่านบ่ได้ละประจานเด้อแบบนี้
มาใกล้ๆพี่เสือมา
มันมุมมันอันนั้น
แต่มัน
มันบ่มุม
มาครับแจง
เขามา
สบายดีทุกคนใส่สันผลเนี่ยไอ้เพิ่งเอาเสือมาให้เขาเนี่ย
โอ้ใส่แล้วนะ
พกคา บ่มาอันนี้แล้วมันดีดเขาคาเขานี่บ่ให้ใส่บ่บ่ใส่กระยาบ่เพราะว่าอันนั้นจะดีดใส่เฮานี่
แทงกันตลอดเนาะคุณเนี่ยเนาะ
แต่ว่า
ตั้งตั้งแต่เห็นหน้าเขาเห็นหน้าตั้งแต่มาเจอกันนี่นะ
บ่บ่นะ
มีแต่หายเฮา
แพงกันตลอดบ่แพงกันตลอด
มันเฮาอยู่กับหมู่เพนว่า เจ้าคือมักไปอยู่กับหมู่แท้
ก็อย่าเครียดจังกันบัดแล้ว
มาอยู่กับเจ้าเจ้ามันมีแต่หาย
เขาจะหักเขาจะแพง
แถว
เออแพง
นอนลง
คันบ่แพงเขาบ่ห่วงใดเขาบ่เว้าใดคือเพิ่งและคันคนสร้างกันจะสิเว้านำเขาบ่แหละ
นอนลง แถว อยู่นำกันหลายๆคนน่ะเพิ่นอยากเครียดอยากเว้ากันอยู่บัดยามคืนนั้น
อยู่สองต่อสองก็จึ๊บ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 เพิ่นเองเพิ่นเอง
แซงเองนะ
กอดกันอีกติ่ง
เพิ่นเอง
สามงูเขียวนี่แหละ เพื่อกันอยู่
อลิตาบ่เคยจักเทื่อดอก
ใช่สเตย์กูบ่เห็นมาใกล้ข่อยเดี๋ยวนี้ฮะบ่ข่อยมาเขาว่ากูบ่เห็นเจ้าจะไปใส่ไปดินใส่
บ่ได้พวกขาอะไร
เน้นได้ใส่บ่สบู่
เอา
พักเอาลงเลยบ่
เอาเอา
มาเด้
ได้ขอบใจ
อกินด่านำกันเด้อจ้า
เอาลงเลย
นี่แม่แนมเนืองนี่
อืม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 
เอาไปใกล้เจ้าก็อยู่ที่ทาง
อิหยังอัน
อันอันน้ำนี่น้ำเจ็ดกันอุ้ยขอโทษ
เจ้า
พอลูกพออืม
เจ้าสิกินแหนมเนืองก่อนเลยกินสีดาจ้ะเอาทานแหนมเนืองก่อนจะกินสีดาซะนะ
คือว่าบวง กินอะไรก็กินนะลูกเออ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 แม่น
อ้าวพ่อกินเลยสบ
ใส่พอดิ
พอ ยังบำบัด
อ๋อ
แต่ว่าพอแล้วแล้วออกไปพุ่นเด้อ
ไปเบิ่งดูค่ะเราบำบัดแบบไหนเถอะ
ไปเบิ่งนะ
เครื่องบำบัดเราหนนะ
เออจะหน่อยเราเอาออกมาโชว์
โอ้โหให้เรา
มันแล้วกำลังละเอียด
แบกมาสมมติเดี๋ยวนี้เรากำลังหนังบำบัดอยู่
มันเป็นเครื่องเลย
เออ
ไปส่องเมืองให้แน่
ได้ไหม
ได้เลยไปไป
จังหวัดเป็น
ไป
เจ็ดล้านกีบหนึ่งนะ เครื่องนะ
เช่นล้านกีบหนึ่งนะ
โอ้เป็นลังกี้
สามร้อยดอลลาร์พู
สามร้อยหกสิบบอก
สามร้อยหกสิบ
หากมีแต่ว่าไข่ดีหรือบ่กูได้เครื่องอันนี้กูคือสิดี
อ่ะ
ไข่อยู่บ่กูยังมื่นตีนอยู่
อุ๊ย
ดีด้วยเธอ
บ่ได้กับใครได้ได้แล้วกับใครอะไร
ใครแต่ขี่รถจักรได้แล้ว
เออ
หัวสองดีฮอตเขาตาบ่
ได้แล้วแล้วเออ
แย่ได้มีแต่ทุ่งเดียว
สองสองมันมีสองอันอยู่ในนี้
ลาย นี่เด็ ให้บอทงใหญ่ค่ะ
พอใส่ซีพิวเดียวกับ
ได้แล้วบ่ตัว
สบายดีนะ
ซันเดย์
ยังยัง
บริใส่เลยต้องแยกกัน
สบายดีนะมัน
เพื่อบอก
มื้อนี้
ได้ใส่อีกทงหนึ่งเลย
มาพอกับพระไทย
ได้อยู่น้ำอาริต้า
เป็นอะไรส่งบอสายหัน
กับกันเด้ละเด้อว่าแน่
มาคือเห็นอารมณ์เลยสามสามคลิป ไม่ยังไม่ทัน คือประทาย
ถามเขาล่ะ
เอาพักเข้าถุงหนึ่งไป
บ่แม่นอันนี้วะว่าได้ธงเดียวพักนะ
นี่ได้ได้นี่
บ่อน้ำมันมีมาสองถุง
นี่ อ๋อนี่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 จัดการ
จะถ่ายเขายัง
ถ่ายเอาดาดดิ
ไปไปเบิ่งพอให้แน่เขาเป็นจังได
ไปเบิ่งนะแม่
มาไปเบิ่งพ่อก็เด้
ลุกไปนะแม่
เรื่อง
อ
อันนี้เครื่องบำบัดเพิ่นก่อน
เออแล้วมาเร็วค่ะเร็ว
เออ
พ่อลักลีอยู่ไสเด้ใช้บาบัด
อืม
อันนี้ฮะ
เออ
ไม่ใส่
เบิดแล้วนี่
ในใช้มันคือบ่เฮ็ดดึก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 
เอาก็ได้มันกระแทกแทก
อ๋อมันกระแทกกันในใด
เออ มันกระแทกได้นะ
อุ้ยมันดีขึ้นได้อัน
เออ
โอ้ใส่ใส่คอนำ
นี้ครับเจ็บเขาใส่
อันนี้ก็ไหลเลือดไหลลมนี่ทางส่งนี่
อืม
หินเกียร์
แล้วพอก็หน้าสดชื่นกว่าเก่าได้
มัน เออ มันแถมอันนี้แหละ แถม
อืม มันมันสั่นมันเห็ดให้แบบเส้นเลือดนะ
เออเออ มันกระแทกก็ได้
สมัยก่อนแม่เขาก็เห็นอันนี้แหละแล้วก็ดีขึ้น
แม่นแหละเออ
แต่สมัยก่อนมันบ่ทันสมัยขนาดนี้
เออ แม่นเข้าใจ
มันนวดตีนบ่
เออ มันกระแทกเจ้าเหยียบเบิ่งกว่าเจ้าหน่อยเหยียบเหยียบหน่อยนึงบ่ต้องเหยียบหลายก็รู้จักแล้วสภาพ
มันรู้สึกเนาะมันรู้สึกมันเห็ดให้หมุนเวียนเลือด
อ่ะมันรู้สึกเออ แม่นแหละ มัน
แล้วดีเนาะ
มันบีบเสร็จ <laughs> เขาเฮ็ดอันนี้แหละ
สามร้อยห้าสิบดอลลาร์
ถ้าถ้าพ่อบัดละเมื่อสิถามถ้าพ่อก่อน
เออ
เอาบ่ติ
อืม
ให้เราหนวดเนาะ
เอาก็จะเอา
เพราะว่าเรามักไปย่างหาย่างนี่แล้วมักขี่รถจักรนะ
เออมึนหมดอีกละ
ก็บ่ได้ถามเนาะ
ก็ เออ
เป็นเมื่อสิถามเพิ่น
เอาบ่ได้มันมันต่างกันบ่มึนก็ก็
เฮ็ดให้มันไวกว่านี้ก็ได้แมันบ่
บำบัด อยู่ในบ่อนศูนย์
คันมันขึ้นได้อีกหลายหลายขนาดอยู่
พอขึ้นนอน50นี่ก็สมควรแล้วหัน60มันแห้งกว่านี้
มันได้สูงสุดเท่าใดพอ
จักเขาก็บ่ได้ว่าบ่ได้
มันบ่มีกลุ่มคู่มือใช่ปะ
ก็ ก็มีนะนี่เด้นี่เด้อืม
อืม เอาลองหกสิบเบิ่งพอ
อืม
อะพอพอ
อืม โอ้เจ็ดสิบ
มันมันมัน
มันกระแทกแห้งเห็นบ่
มันมันสิ
แห้ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกันนะฮะ
บ่ได้ข้อยบ่เคยเฮ็ดแล้วมันก็ลดลง
ซีซีหน่อยโคตร
อืม
อืม
อ่าห้าสิบอยู่พุ่นมีแต่คนเฒ่า
อืม
ผู้สิบปีแล้วก็มีผู้ห้าปีสิบปีเฒ่าซุมื้อ
อันนี้สั่งมาแต่ใส่
ฮะเกาหลี
เออเขาเห็นเขา
เขามาโฆษณาขาย เขาข้อยว่าว่าซุมเจ้าอันมันตั้งนี่จักปีละ10กว่าปีแล้วพ่อเอ้ยคือคนบ่รู้จักบ่แล้วเขาบ่แม่นสิเขาเปิดเป็นทางการ
อืม อืม
เขาก็เพียงแต่มาโฆษณา คนลาวเราแหละเป็นนายหน้ามัน มีแต่แม่หญิงผู้สาว เมียเขาก็มีเกาหลีอยู่บ้านพู้นมันก็เบอร์โทรมันฮู้มันอยู่ประกาศมันก็สั่ง
จักนาทีนี่บำบัด
นี่เด้ยัง30นาทีฮะยัง11นาที
อ้าวมันคือดับ
ไพ่นี่โอ้บ่ได้เรื่องเอิงเลยพัดบัก
ไปกินข้าวปะ
ป้าไปกินข้าวพ่อปะ
ไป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 กินกินกินก่อนลูกขอกินกินไปเลยนะ
จะทำเลยนี่
ที่ เจ็บกระเพาะบ่ได้กิน
กินมักแตงบอก
เราจะกิน
ข้าว
แคนตาลูป
อืม
กินเจ้าเป็นน้ำเจ้ายังบ่ได้กินข้าวบ่จ๊ะ
ได้
คิดคิดถอดใจ
เจอจำอันไว้
กิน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 อะ
เออเกิดอะไร
จับมันดูลูกจับหน่อยเอามือจับจับมันลูกกินกินกินใส่ข้าวเราเลย
คือเห็นภาพเลย
มีความยังไงเคยเห็นภาพยังภาพมี
ว่า
โตกระหยัดไปนี่แหละ
ลูก เฮ้ยเจ้า
บ่อยากกินกระหยัดให้กิน
เดี๋ยวกินต้องกินหนาเจ้าก็แบบสิแลหนาเจ้าค่ะ
บอ บออาริต้าอันเพิ่งนั่งอยู่เลยใช่อาริต้าปะ
ถ้าบ่กินเด้ซะถ้าบ่กิน
อืมก็
จะเจือ
เครียดโลดใดคันบ่กินนี่ก็ได้
แล้วก็ แล้วก็ยังมีรอบสองใดเอาอีกหันรอบสองอีกอืมอืม
อืมอืมกินก่อนอะไรแม่กินก่อนเลยนะ
สุดท้ายรอบสองก็ต้องกินนั่นนะ
เลยกินกิน
ถ้าบ่กินก็เครียด
เป็นยัง
มากินใช่ป่ะ
กินดาดเอาบอกินสิดาดเอาบอ
เนี่ย
อยากกินยังอยากกินเป๊ปซี่อยากกินขนม
แท็กซี่ปะ
อยากกินมี
นี่ใส่บักเก็ตให้หมดแหละ
เอาไปที่ให้จุดสองนะลองดู
โอ้เป๊ปซี่ไปแทงเก็บต่อไง
อยากให้มันอยู่
ยับเข้ามาอีกอะค่ะ
บ่ฮะบ่ฮะกินบ่ไปสิ
มาเบิ่ง
กิน
ผาไทยบ่เทิง
จะกินยังเนี่ย
เห็นเจ้ากินข้อยก็อิ่มแล้ว
บ่ย้านผาไทยบ่ได้กินบ่ได้ย้านมึงบ่ได้กิน
กินจ้า สาวแต่สาวพวกเอากินไปอีกกินไปอีก
ภาษาเฮียนหอกปอได้แหละ
บอก
มหนึ่ง
มาหนึ่งแหละคือเก่งแต่จักปีเลย
มหนึ่งอยู่แต่มัก
สิบสอง
มักผู้บ่าวมห้าปห้า
อุ้ยบอนะมันคนอุ้ยอยู่อยู่ อยู่แสดงว่าบลอ
เขาสิว่าจริงเขาก็ได้บ่แม่นเด้อ
มอนมอนมันต้องมามันต้องมาโกงอยู่เนาะ
เออ มันมักโพกนะ
หมอนี่คงขนาดทุกคน
น้ำกับอันนั้นมันระเบิด
ถ้าเบิ่งเด้อโหไอแสงวิธีกินละ
แม่น อันนี้ก็เตรียม
เตรียมเลยนะคะ
ดูดิ
เป็นไรสิเนี่ย
มันพองเลยอะมันห่อน มันเจ็บอะไรทุกคนขนาดอลิตายังใส่อันนี้
มันอันนั้นเลยทุกคนหม้อเนี่ยมันแตก
มันแตกแล้วมันถึกหนา
น้ำมัน
อืม
แต่กะโอเคอยู่กินไป
ถ้าฟังเสียงถ้าฟังเสียง มันหาซิมีผู้ถือดอก
จะนั่งปกเลยเจ็บแผลกูจะตื่น
ต้องต้องถามเลยผมหาม
อีแม่ก็ว่าอีแม่
ที่แม่ก็พอ
โป๊ะ
แล้วตื่นอะไรนะ
ตื่นนาลีได้
แล้วตื่นอะไร
เออบ่แม่นเหตุตายตายที่ปุ๊บโลก
บอมัน มันมันจะแตกเลยแม่
เด
เราเป็นคนมักแบบเจอกระตื่นนะนะ
เอาขอบตาให้มาพี่น้องแดงบ่
น้องรักสิบ่ให้บ่
ว่าได้ลูกใครได้บ่
มันอยากหายก็คักตัวปาน
อืม
ใครได้ละ
กินสินดาติ
ใครก็ว่าใครจะมาจะกินยา
บ้านกู
แซ่บ
บ่กินยา
เป็น
มากินยา
แต่ก็ดี
ฮะ
หมออาทิตย์
หักแซ่บเลยทุกคน มันดีดใจแคนค่ะเจ็บเจ็บภาษาบ่มีจอง เอาจองมาหน่อยไหม เอาจองให้มันตักนี่ไง
นี่อะไรโอ้แล้วจังว่าบอกเอามาลูกเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนังมันคือ มันสิอู้อูดิ
ลืมลืม
แต่ละคน
สุกแล้วเฮ้ยอันนี้ค่ะ
เอาเลย
สุกแล้วเอาไหมกุ้งเอาไหมคะเอานั่นแม่ไอ้เผิงกุ้งอะ
พี่ขานแกะ
เออเฮ้ย
เอาแกะให้เฮาความหมายค่ะบ่ได้ให้เจ้ากินดอก
พี่ขานแกะ เจ้าหันแกะก่อน
เนาะ
เอาแล้วผู้ดิเล็บเขาเปื่อย
เนี่ย
โอ้เห็นว่าเล็บจิ้วกันเนาะเห็ดเห็ดเห็ดห้อยแต่เก่าเว้นเห็ด
แต่เก่าแกได้อยุ่เดี๋ยวนี้แกบ่ได้ละ
คือเมื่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 อวันเกิดอะไรยังก่อนเมื่อวันเกิดอะไรยังก่อนตาตินะมีกุ้งยังตัวฮอปปิ้งอันนั้นเสียบแล้วปิ้งนะ
เขาบ่ได้มานะวันเกิดอลิสวันเกิดเขาเองบ่
วันเกิดอลิส
อ้าวเนาะ
ปีจูนวันเกิดอลิสหรือเปิดเกิดแม่
ตั้งแต่เลยเข้ามา
เออวันเกิดแม่วันเกิดแม่
อ๋อวันเกิดแม่
ไม่มีกุ้งยังตัวฮับเสียบเด้
จักกุ้งยัง
กุ้งยัง
อันนี้อันนั้นมานั่ง
บ่จือ
คือแซ่บอยู่นะ
แล้วมานั่งนี่ให้ได้อัน
กุ้งเสี่ยว
บาร์บีคิว
โบแม่นกุ้งอันนี้แหละมันมาเสียบปิ้งแหละนะคือแซ่
อืม
บๆแต่รู้สึก
กุ้งทาเกลือเดี๋ยว
กุ้งทาเกลือนะฮะ
แล้วก็เขาปิ้งอะไรเฮาเห็ดแซ่บ
มันกุ้งยังแซ่บๆเด้อกุ้งนะ
ก็กุ้งอันนี้แหละเธอแต่ว่าเฮาไปเอือบเกลือแล้วก็ปิ้ง
บ่โตมันคือน้อยกว่านี้นะ
อืม
หัวมันก็น้อยกว่านี้ก็เลยว่าเอออย่าว่าสิถามหลายเทื่อเลยจะไม่ไม่เห็ดกิน
จักกุ้งยัง บ่กินบ่พอ
กิน
วัน
กินแล้วแหละบำบัด
อย่าลืมบอกพ่อเลยไหม
บำบัดเลยดิ
วันที่สิบสามไปผูกแขนไปกินข้าวอยู่พุ่นเด้อเฮ็ดเอาหมูหมูปีนหมูหยังไปผูกแขนไปสมมาอยู่พุ่นบ่ได้เฮ็ดทางผีกะเด้อลูกสิพาไปเฮ็ดอยู่พุ่น บัดเปิดกล้องใส่มันบ่ได้ดีเด้
นั่น
บัดลังกล้องก็ตุบตับตุบตับอยู่ อยู่มาใกล้ๆเนาะมันดี
พี่แหละเจ็บจับ จนรก
คนที่ถือลายก็หมู่แมงคำแสง
น้ำแดงท้องเถื่อ
คำแสงสองเถื่อเพราะว่าตัวน้องน้องเพิ่นสองเถื่อดิแม่นวะ
ตัวน้องหลัดท้องเถื่อ
แซ่บบ่แม่
ตัวน้องรัดสองเถื่อบ่หรือสามเถื่อ
แซ่บบ่แม่
ได้เลย
ได้
บ่ได้กินโดนแล้วบ่
คันคันน้องจับได้นี่เฮ็ดจังไดก็
ว่าไงเจ้า
เอิงละอะผักบกมันนะลูก
แล้วโทรมา
พักบงมาแม่
ปลาไซมื้อหน้า
อืม
มื้อหน้าขึ้นไปซื้ออยู่นะให้แม่ย่าเด้อเอาสิโอนให้เด้อขึ้นไปซื้ออยู่โพไซบ่อยู่ไสมาให้แม่ย่ากิน ซื้อชิ้นดานนี่
อืม
เอ้ากะหั่น
ห้านตัวหนึ่งห้านหมู่ข่อยก็มีในอยู่นี่แหละ
อันนั้นเด้
อืม
อินทรามจักซื้ออยากลืมซื้อ
มันมันคนที่ก็
โพสีบ่ห่านตัวเอ้ยพาจะไปกินกับซันเดย์ดิ
เป็นจับที่ที่ตอนนะครับ
บ้านใดทานเจนกนะ
วันมัน
หัวละหัวละล้านเห็นไหม
เออ
หมูเจ้าวะฮะ
อันเดียวกันหมู่กัน
อยู่บ้านโพสี
เราอย่าคือเวียดดอก
อยู่บ้านเขาตีก็แซ่บเออ
เออเวียด
ห่านนั่นแหละ
แซ่บ
ฮาเจงอกเจงอกกับเท้าอันนั้นเท้าแล้วก็
แซ่บ เอองอก จะคือว่านกภาษาซึ่งงอก
บ่คืองอก
มันเป็นนก
ชื่อ ชื่อนก
เสี่ยวคอยห้านเสี่ยวคอยนะ
ตอนนี้กินกันเด้อทุกคนแซ่บหลาย
อยู่บ้านโพสีบุแหละ
อยู่ใต้ใช่ปะเห็นมันบอกอยู่ไปเลยแว่เด้อแว่เด้อครับบ่ได้แว่จักเทื่อ
บ้านโพสี
ตอนนี้แมนพากันกินแล้วไปเลยเนาะเมียนอีหยังเบิดแล้ว
อิ่มผัดนอนภายนอนมัน
บ่มีหยัง อิ่มแล้วก็อยู่เจไพเจลาวเนาะเหล้าเบียร์ก็บ่ได้กินเนาะซื้อมานี่ อากาศร้อนแฮงทุกคนไอ้เพิ่งเมื่อก็เด้อ
อืม
ฮะ
อืม
ฮะเมื่อก็เด้อเมื่อก็เด้อบ่ให้อยู่นำบ่
มาแล้ว
บ่ยื้อไว้อีก บ่ยื้อไว้อีกวะคือบ่ยื้อไว้นี่เป็นหยังฮะคือบ่ยื้อเฮาไว้นี่
บ่ได้เป็นหยัง
บ่อยากให้เฮาอยู่บ่หืมบ่
อืม
บ่อยากให้เฮาอยู่บ่ตื่นตื่นนอนโคตรสภาพแต่ละคนอ้านี่หมากับพ่อหมาทุกคน
เอาลิ้นลิ้นลิ้น
เล่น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 
นะปักซี่เล่น
นี่แหละ เจขาวบาทไอ้เผิงเงียบเงาไปสิแหละบ่ได้มีหยัง
อ่ะกลับมาพักผ่อนสมเพิ่งกลับมาพักผ่อนเลยนะ
ถามมามือ
สมเงียบอะไรเนาะ
ถามมามืออัน
มา ฮะ
คาราบาวมา
เออเพราะวันหนึ่งถ้ามาพักผ่อนถ้าต้องเงียบสงบแบบนี้ สมองสมองบ่ต้องนะ เดี๋ยวกลับไปสู่ใหม่
เดี๋ยวให้เวลา
มากลางเว้นเลยเด้อพากัน
นี่เนาะ
แม่
ลงอัน
อยากลงอันนั้นแหละอยากลงหวยลงอันนั้น
ลงหอน
นอนตี
มือพันอันเดมาใหม่ก็ได้มืออื่น มาตะเวน
เออ มาไว้จะได้เมือมาใหม่คือเก่า
มาแล้วก็มา มาเที่ยงเที่ยงเดครับ มาเที่ยงเที่ยง
คือเก่า
มาเที่ยงเที่ยงเอามาลงกันแรงๆเนาะ
คือ
ประมา
สิได้อยู่จักบ่
เจ้า
อ้าวเออ อันนี้ก็สิได้เมื่อเลยเด้คิดคิดถึงน้อง
น้องหลัด
น้องรัก
อะไรทุกคน
หาพังเบิ่งมื้ออื่น
ฟังเบิงฟังเบิงถ้าบ่ได้เมื่อก็จังสิว่ากันจะโทรหา
ตอนนี้ยังบ่ฮู้สถานการณ์เนาะว่าสิอยู่นอนนี่หรือว่าสิเมือเนาะสีขาวเพิ่นก็ค่า
อย่าเป็นบ่ฮู้ ถ้ามีแขกมาอื่น
เวียกมื้ออื่นมีแขกแขกทัวร์เนาะแล้วก็สิปล่อยให้เพิ่น
ถ้ามีคนหลายคือจะ
ขี่รถตั้งแต่พะลานไปเซโนเฮาก็
ทีมงานจะมาแต่ปากเซ
บ่แม่นแขกทัวร์เขาจะไปเที่ยวเวียดนามนี่
บ่อยากปะเพิ่นเนาะหรือว่าอาริตาสิเมือนำแล้วก็ลงสวนให้นอนเซโนเออนอนสวนแล้วจึงเมือบ่
เออทีมงานจะ อันนี้ยังบ่ได้เมื่อมืออื่นมืออื่นวันที่สิบสิบสองเพราะว่าทีมงานนั่นน่ะเด็กไอ้บุญสอบบุญสู้เพิ่นมาเด็ก
สิบสอง เพิ่นมาเนาะ มาทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์
ก็ บอกน้องรัฐอีก
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเด้อหับชมคลิปด้วยความบันเทิงเท่านั้น บ๊ายบาย ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ้า
ได้
อย่าบาเด้อ
ดูแต่ละคน
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
นี่ยังมอนเฮาบ๊ายบายแต้ว นอนไก่พอขนาดนะ